ดูทรงผมผมด้วย
ผมขอตัวธนูได้ปะคุณโอเว่นอ๋อเว่นเล่นหอกนี่หว่า
ไม่ผมไม่ได้เล่นเออผมจะเล่นหอก
go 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 วันนี้เรามากับเกมอะไรนะ Royal Club
โอ้ยพี่
Royal Club
โล
เรายกขาคืออะไรอ่ะเรายกคาว
โย โลโย
Royal Knight
โลโยไหน
เรายกคาวถูกแล้ว
ไม่ใช่ปื้ม Royal Knight เฉยเลย
ดูเสียงมันดิ
ติด
ปื้มแม่ง Royal Knight เฉยอะ
พี่ผมโดนปั่นทั้งวันเลยอ่ะ
Royal ที่เป็นลูกข่าง
อันนั้นโยโย่
อันนั้นโยโย่
เออ Royal ที่เอาไว้กินต้องบีบขึ้นมาเป็นเยลลี่มีหลายสีสีม่วงชอบหาไม่ค่อยเจอ
เอาวะ
อันนั้นโยโย่เหมือนกันนั่นแหละ
ไอ้
อันนั้นปีโป้
ปีโป้ปีโ
โยโย่เหี้ยอะไรของกินเยลลี่
เอาเหรอ เอาโยโย่ไงเป็นเยลลี่สีม่วงๆอ่ะ
มันเป็นหลอดบีบขึ้นมาพี่
อ้าวเหรอพี่ไม่ได้ฟังอันนั้นนะเพิ่ม
เออแต่แต่ถ้าเป็นแท่งๆอ่ะ
มาแล้วผมขอตัวธนูนะโอเคไหม
พี่ขอโทษได้ไหมพี่ขอโทษได้ปะ
แต่ถ้าเป็นแท่งๆอ่ะที่พี่เว้นชอบเสียบ
เพิ่มแท้งสุดสายแล้วนะแท้งสุดสายเลยนะ
อ๋อ หมายถึงสายชาร์จแหละ
เพิ่มแท้งสุดสายนะเพิ่ม
ปีโป้ ได้เลยได้เลยกดยืนยันไปแล้วอ่ะจะเอาตัวโล่อ่ะ
อะไรวะ
ตัวนี้ตัวนี้แท้งดีกว่าอีกนะพี่ว่า
อ๋อตัวโล่ล่างสุดอะนะปื้มฟรีตัวโล่เหรอ
เออมันมีสตันหมู่ ตัวโล่ไม่แรกสุดพี่
ไม่เอา
ดาบโล่
ควายตัวนี้ดีกว่า
<laughs> พี่ควาย
ตัวนี้พี่ว่าไม่เห็นแม่งดีเลยมันมีอะไรวะสไลด์ไปข้างหน้าปาโล่แล้วก็ดาบฟันเชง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 
ไม่ passive อ่ะพี่ passive อ่ะที่มันเป็นทีมไอแพนทีออนอ่ะ
แล้วสิทำอะไรได้
passive กัน skill ได้หนึ่งครั้งโดนตี
อ๋อกัน skill มึงไม่ทันได้กันหรอกมึงโดนตีตายก่อนเรา
อ๋อ
ผู้ชายใช่ไหม
นัดกันก่อนว่าเวลาเราเจอเราจะเข้าสุดหรือเราจะปกป้อง carry มีสองมีสองสาย
เข้าสุด
โอเคงั้น
รอเชื่ออะไรล่ะครับ
งั้นกูหนีคนแรกเลย
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเข้าหลังสุดเลยเดี๋ยวผมเข้าหลัง
<laughs> มึงเป็นแท้งมึงต้องเดินนำสิ
เออพี่สรุปตัวผมผู้ชายผู้หญิงวะลองดูหน่อยดิ
เหมือนเหมือนกูอ่ะกูว่าตัวตัวกูผู้ชายผู้หญิงวะกูก็คิด
ตัวเว่นอ่ะผู้หญิงดูชื่อดิสเตปันแต่มอร์แกนน่าจะผู้ชาย
เออ
ผู้หญิงก็ชื่อมอร์แกนได้นะ
อ่ะแล้วพี่ลงไหนอันนี้เลือกเลย
ไปไหน นี่ป่ะเว่นไปนี่ป่ะ
เออได้ได้แถว
ไม่ได้มันไม่ใช่เมือง
มาเด็ก
แถวนี้ไหม
อ่ะมันไม่ใช่เมืองอ่ะ
แถวนี้ไหมพี่ที่ผมติ๊กสีเขียว
อันนั้นคนเยอะนะเอาคนเยอะก็ได้สนุกดี
เออปะคนเยอะเดี๋ยวจะได้รีบเล่นเกมไว
เอาเกมเวเอาเกมไวรอบนึง
ไปเลยไหมล่ะไปเลยไหมล่ะไปเลยไหม
เกมเวเกมเวคืออะไรอ่ะ
ไป
ไป ทางไหนวะ
อ่ะ
ขวาขวาขวาเฮ้ยใครใครบินวนในสัตว์กูเห็นนะ
คือผม อยากจะบอกไอ้
กูหาไม่เจออะทางไหนวะ
วนเป็นวงกลมอ่ะ
อันนี้ปะวะ
นี่ไงตรง mark อ่ะจุด mark อ่ะ
ผมอยาก อยากจะบอกเลยนะ
ไม่มีคนไม่มีคนไม่มีคนไม่มี
เอา
ว่า
คนไม่มีคนฟาร์มเลยหลอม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 
ตอนมาลงพี่ รอโทษพี่โทษโทษผมเปลี่ยน
มันมีวิธี up level โดยที่ไม่ต้องเอาเมาส์คลิกป่าวะ
เออผมอยากเล่นแบบ
ใช้นิ้ว
คิว ดับเบิลยู อี เอส ดี
Alternate Q อย่างเงี้ยกดได้ปะ เหมือน L อะ ไหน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 หลอดเลือดก็เหมือน L ละ
เออผมมีวิธีอยู่นะถ้าแบบว่าไม่ไม่อยากใช้เมาส์คลิกใช่ป่ะพี่มาเล่นในมือถือดิ
เฮ้ยมีคน first blood แล้ว
ฉลาดจังเหมือนหมาเลย
ไม่ต้องใช้เมาส์คลิกเลยนิ้วล้วนๆเลยนิ้วโป้ง
เพิ่มฉลาดเหมือนหมาเลย
ก็อยากรู้ว่าคลาสของอะมันมีผล
เฮ้ยของผม
มันมีผลเยอะป่าวะปื้ม
อะไรนะครับ
สมมติหมวกอะมันมีมันเหมือนมันมีเหมือนแบบพวกหมวกธนูอะไรเงี้ย
บ้านนี่เข้าหมดแล้วใช่ปะ
ขี่ม้าแป๊บพี่อยากไปตีบูไหม
ใช่ใช่ ผมได้ดาบม่วงแล้วอะลองได้ดาบม่วงกับรองเท้าม่วงชุดถุงมือ
ผมมีเฮ้ยเฮ้ยคนคน
ผมมีของอยู่สี่ชิ้นเองอะ
ไหนไหนไหน
ปลอดปะวะ
เอ้ยเอ้ยพี่เว้นโดนพี่เว้นโดน
บ้านเราเหรอ
ใช่
ไปอยู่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 
คนหรือบอท ลัดช็อต
คนหรือบอทคนหรือบอท บอทบอทชื่อสีม่วงอ่ะอุ้ยบอทมี rune ด้วย rune พลังชีวิต
ใช่เหรองั้นพี่ก็เอาให้เพิ่มดิ
เพิ่มมาเบ้า rune พลังชีวิตมา
ขี่อัปปาก้ากันเก่งจังเฮ้ยเคมอ
สองเม็ดนะ rune พลังชีวิต
มีคนมีคนมีคน
ใช่ใช่ใช่
จะบวกหรือเปล่า
ไหนอะ
เพิ่มเพิ่มเข้าไปเพิ่มเข้าไป
พูดอ่ะ อ่ะมาไปอยู่ไปอยู่ครับไปอยู่ครับ
ไหนวะ
อยู่แถวนี้ที่ได้ที่ที่เห็นเมื่อกี้ที่เห็นนี่ไงนี่ไง
อยู่ตรงโอเว่นนั่นไงสีม่วงสีม่วงคนหรือบอทคนหรือบอท
กำลังไป มันคนเดียวมันคนเดียวเอ้าผมไม่สตันวะ
ปับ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 เรียบร้อยแตก
เอ้พี่ฟาร์มเลยผมฟาร์มไม้ครับ
ทำไมมีคนเดียวอะ เครื่องประดับภูเขาอุ้ยโทเทมไฟผลไม้อะไรไม่รู้เต็มหมดเก็บให้หมดเลย
กดแป้งทุกอย่างเลยสัตว์
อยากได้ rune เนี่ยอยากได้ rune อะไม่เจอ rune เลย
มีอะไรให้ผมบ้างไหมอุ้ยโล่งเลยอ่ะ
เอ้ยผมได้ยิน
ถ้าผมโดนพวกคุณต้องรีบแบบ
ได้ยิน ได้ได้ได้ผมกำลังไป
เฮ้ยผมได้ potion ล่องหนมาว่ะ
มีอะไร เฮ้ยนี่พี่ไอ้มีคนมีคน
เฮ้ยพี่เจอคนเจอคน
ไหนไหนไหน
แถวนี้แถวนี้เจอแล้วอยู่นี่อยู่นี่เนี่ย
นี่ไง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  นี่ไงนี่ไง เปิดก่อนได้เปรียบ เปิดก่อนได้เปรียบครับ
สตันอุ้ยไม่โดน
ไอตัวดาบเนี่ยตัวดาบเนี่ยตัวดาบเนี่ยลุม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  เอาตัวดาบตัวดาบทีละตัวดิตัวนี้ตัวนี้ ตามผมมา
ทำไมผมโดนสโลว์อยู่
มันวางระเบิดวางระเบิด
มาวางระเบิดวางระเบิด
ไอ้ปื้มแม่งผ่าระเบิดเข้าไปแล้วน่ะ เนี่ยขวาขวาตัวธนูตัวธนูตัวธนู
เอ้ย ธนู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 ก่อน
ตัวธนูก่อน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 โอ้ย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 
ผมยืนแทงให้ ผมยืนคุมหลังให้
ดาบแทงพี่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 กู
อ๋อ
wind walk แล้วนาทีนี้ wind walk แล้วมองไม่เห็นกูละสิมองไม่เห็นกูละสิปื้มสวยปื้มยิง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 กระโดดหลบโดดหลบยิงยิงไปไหนนะ
ไอ้เหี้ย
แป๊บนึงแป๊บนึงขอฮิวขอฮิวหน่อยกำลังไปกำลังไป
ยิง ยิงปื้มกูตายปื้ม
มาแล้วมาแล้วกำลังไปกำลังไป
ไอตัวไอตัวนั้นเลือด low ตัวดาบเลือด low ตัวดาบเลือด low เนี่ยเนี่ยเว้นเว้นตัวดาบเห็นปะน่ะขวามือเลือด low มากๆลุมตัวนี้ก่อนก็ได้ลุมตัวนี้ก่อนก็ได้ลุมตัวนี้ก่อนหลังมึงอะเว้นทีละตัวเว้นทีละตัว
มันมีคนมาอีกมันมีคนมาอีก
งั้นเอาตัวนี้ก่อนงั้นชุบกูก่อนชุบกูก่อนชุบกูก่อน
พี่เว้นชุบไปพี่เว้นชุบ
เร็ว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  ผมแรงมากผมแรงมาก
กูเปิดกล่องมา
พี่พี่เวพี่พี่พุ่ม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 มีพุ่มอยู่
แดกยาก่อน อุ้ยยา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 
กินหญ้าในพุ่มไหมเอ้ยไม่ใช่กินยาในพุ่ม
ใครใครทำอาหารได้บ้าง
ผม ผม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 
ไม่มีเลย
รอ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 แดกเลยแดกเลยแดกเลย
อืม กินหญ้าในอาหารก่อน
มันน่าจะไปชุบเพื่อนอีกคนหนึ่งนะ
ผมคิวมาสองคนนะผมคิวได้สองคนปื้มเป็นไง step พี่ wind walk เท่ไหม
เท่มากเลยพี่ผมไปสตันพี่
มันน่าจะไปแล้วพี่
มัน
ทัน
ไอ้เมื่อกี้ผม
wind walk ได้สิบวิเว้ยแล้วก็ต้องยืนอยู่กับที่
อ๋ออย่างน้อยพี่ก็ไม่ล้มเลยอ่ะ
โอ้โหนี่มันมาฟาร์มแร่เฮ้ยนี่ไงนี่ไงปื้มปื้มปื้ม
ลองไป
เพิ่มเพิ่มเพิ่มมา
ปื้มปื้มปื้มมา
ไปไป
เปิดปื้มเปิดปื้มเปิด
แต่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 
ปื้มเปิดธนูมันเลือดน้อยธนูมันเลือดน้อยตัวตัว damage มันเลือดน้อย เอ้ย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 ตัวตามดิยิงปิ้ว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 
โอ้ยโดนอะไรเนี่ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยนักดาบนักดาบนักดาบก่อนนักดาบก่อนนักดาบก่อนโดนลบก่อนครับจังหวะนี้
อ๋อผมล้มผมล้ม
ไอ้เว้นล้มไอ้เว้นล้มตัวนี้จะตายแล้วโอเคแทงมันตายพี่ตีกับนักดาบอยู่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 นักดาบจะตายไปไหนแล้ว
พี่ไอ้ฆ่ามัน ฆ่าฆ่าธนูฆ่าธนูฆ่าธนู
นักดาบตาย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 
ธนูอยู่นี่ธนูอยู่นี่ธนูอยู่นี่ปิงได้ปะวะไอสัตว์
นักดาบตายนักดาบตาย นักดาบตาย
ฆ่าธนูฆ่าธนู
ธนูไกลอะธนูไกลไอ้ปื้มระวังไอ้ปื้มยิงธนูอยู่ยิงนักธนูยิงนักธนูยิงนักธนูแตกทั้งตีแตกทั้งตี
อ่า
พี่เว้นอยู่ไหนพี่เว้นอยู่ไหน
ฆ่ามาดิครับ
ผมชุบอยู่ผมชุบอยู่เฮ้ยไอ้
พี่ไอ้ชุบอยู่
โอเคงั้นพี่
ตีนี้รูน
ทำอาหารให้กินหน่อย
ชุบไปผมผมรูทอยู่ผมรูทอยู่ผมรูทอยู่
ไอ้ไอ้ตีนี้รูนเยอะแน่นอน รูนเยอะแน่นอน
เอ้ยผมมีผมมีผมมีข้าวพี่ไอ้พี่ไอ้มานี่มากินข้าว
ผมรูทอยู่ เฮ้ยพี่ไมตี้หนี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 
มาแล้วเหรอชิบหายแล้วเฮ้ยหนีเหอะหนีไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
อันนึงขอ
หนีหนีเราไม่ไหวเราไม่ไหว
เราเรายังไม่ได้รี
หนีก่อนหนีก่อน
เอ้ยแต่ผมมีอตินะแต่ผมมีอตินะ
อุ้ยมัน ผมไม่มีผมไม่มีจะบวกปะล่ะ
ใครมี
กินข้าวดิ
ใครมีอะไรให้ผมบ้าง
ผมกินข้าวก่อน ไหนรูทดิอุ้ยมันรูทได้หมดแล้วฮะเอ้ยไอพวกไอพวกสันดานเสีย
เขารูท เขารูทของเราไปหมดแล้วอ่ะ
โอ้ยไม่เหลืออะไรเลย
มีไหม โอ้โห
กูตีตั้งนาน
เฮ้ย เมื่อกี้ผมจะ
อันนี้มีมีรูนป้องกันผมขอรูนความตาย
เอาหยิบไปหยิบไป
ผมขอ rune ความตายเอาใครใครเก็บ
โอ้ใคร take หมดวะ
rune ความตายกูไปอ่ะอ๋อได้แล้วได้แล้วอ๋ออ๋อ
รุนป้องกัน
พี่ผมมีผมเอารูนเอารูนโจมตีไปผมไม่ไม่ใช้
โอเค มานี่มานี่มานี่
นี่นี่รุนป้องกันสองอัน
โดนไงวะ
ความเร็วโจมตีความเร็วโจมตี ความเร็วโจมตีโอ้ยเต็มช่องแล้วว่ะเหลืออัปเกรด rune อย่างเดียวอ่ะเอาอาหารไหมเอาอาหารไหมมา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 
อยากตัดไม้อ่ะอยากตัดไม้จัง
กินก่อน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 เราควรเลือดเต็มไว้ของม่วงเกือบเกือบครบแล้วนะเหลืออัปเกรด rune นะอยากอัปเกรด rune มากเลยเว้นเชลตีไปแล้วอ่ะ
ยังยังยัง
พี่ยังไม่มี
ผมใช้ไปแล้ว
ulti ของดีนะทุกคนอันนี้จำไว้มันเอาไว้อัปเกรด
เจอไม้
rune เราได้ไอ้ปื้ม
ต้นไม้
ผม
rune ป้องกันครบ
ช้า
ขอใส่
ยัง
ขอใส่ของแป๊บ
รูนป้องกันเหรอผมเอออีกสองอันครับ
เอ้ยมาเอาที่พี่พี่มีเม็ดหนึ่ง
ไปฟาร์มเรือฟาร์มเรือ
ผมพยายามแต่ผมไปหาต้นไม้ก่อน
เนี่ยเราไปอัปเกรด rune เนี่ยผมอยากอัปเกรดความเร็วโจมตีมากเลยอัพได้ป่าวะอุ้ยมันอัพสุดแล้วว่ะมันเป็นสี epic แล้วว่ะมันอัพยันม่วงเลยอ่ะนี่ความเร็วโจมตีผมสองอันแล้วว่ะ
สีม่วงอะนะ
พี่ไปเอาบอลลูนไหมอยู่ด้านล่าง
เฮ้ยคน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 เอา
โอ้ย
bot bot อันนี้ bot อันนี้ bot มี rune อะไรดีๆ
เฮ้ยกล่องกล่องพี่กล่อง
โทษที
ไปฟาร์มฝั่งโน้นป่ะพี่ไอ้เรายังเวลเจ็ดกันอยู่เลย
โอ้
ต้องไปฟาร์ม monster อ่ะ เฮ้ยคนคนคนอ้าวมาฟาร์มคนเดียวเหรอจ๊ะยังไงยังไงยังไงโอ้โหยิงเร็วสัตว์ยิงเร็วสัตว์ไปไหนอะโดดตามดิโดดตามดิ
ผลิตอาหารเราเฮ้ยพี่พี่ผมไป รอ
โดดตามดิมันวิ่งเร็วว่ะใครก็ได้ขี่อปากาตามหน่อย
เอา
ไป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 
เอากูติดหิน
ไปไปไป
<laughs>
จะไปฟาร์มหรือไปฆ่าคนเลือก
ฟาร์มดีกว่าพี่เวลามีน้อย
ไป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 แล้ว skill หนึ่งพี่ใช้ไงวะใช้แล้วมันต้องอ๋อมันใครได้เหรอ
มันเป็นเอ่อคล้ายๆลูเซียนนะพี่
เนี่ยเออใช่ใช่ใช่เหมือนคันลิงนะ แต่ skill สองมายิงเป็นเส้นตรง
ทะลุ
rune พี่มีแต่ความเร็วโจมตีไปฮะเอ้ยตีเร็วไปเพื่ออะไรวะ
กรอบ ไอพี่พี่มีคนบวกกันอยู่
เอาดิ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 โอ้เวลเก้าเลยว่ะเวลเก้าเลยว่ะเวลเก้าเลยว่ะคนนี้
โอ้ยเจ็บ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 
ยิงอยู่ support อยู่ support อยู่ไอ้ค้อนจะตายไอ้ค้อนจะตาย
แล้วหนึ่งค้างค้างค้าง
ตีแล้วตีแล้ว
ไอ้ค้อนตายไอ้ค้อนตายไอ้ค้อนตายไอ้ปืนไอ้ปืนเนี่ยไอ้ปืนน่ะไอ้ปืนไอ้ปืนไอ้ปืนยิงไอ้ปืนอยู่ไอ้ปืนไอ้ปืนไอ้ปืนไม่เห็นกูเหรอปืนกูอยู่หลังมึงอะเพื่อน ยิงยิงแตกพ่ายแตก
มองไม่เห็นผมมองไม่เห็น
เต้
พ่ายแตกพ่าย
เฮ้ยฮิวก่อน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 โอเค
ไอ้ตัวปืนมันไม่เห็นพี่ว่ะ
คุณอยู่
พี่มีแต่พี่อยากได้ rune คีอ่ะคือพี่ห้า rune พี่นะความเร็วโจมตีสี่อันสัตว์
<laughs>
<laughs> มีใครมี rune คีมั่งเอาพลังโจมตีก็ได้
อืม
ผมมีแต่พลัง
ผมป้องกันเต็มหมดแล้วครับ
คือแม่งตีเร็วมากอ่ะแบบสาวแบบพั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 บแต่คือ
ขอครับของก่อน
damage กูแค่เท่าไหร่อย่างเงี้ยร้อยร้อยแปดแปดเอง
ครับยาพิษด้วย
เข้าวงเดียวปะ
มี ulti อยู่นะยังไม่ได้ใช้นะไม่เต็มวะ
โอเคผมผมมีแท็บม
มันีมียาอะไรที่กินแล้วฮิวปรึงขึ้นมาเลยป่าวะปื้ม
โทเทมไฟ เอ่อมีแต่ไอ้สีไอ้ยายาหลังพิษป่ะ
พี่มียาล่องหนสองอันนะ
ไม่ใช่ไอ้ผงขาวป่ะพี่
กูเอาไว้กลัวไว้กลัวเวลาเวลาตัวโดนล้วงเวลาโดนล้วงกลับมาช่วยพี่ด้วยนะพี่จะ wind walk แล้วอยู่กับที่โอเคป่ะตามตามนี้หน้าแผนอะ
ได้ได้ได้เดี๋ยวผมวางเดี๋ยวผมช่วยวางแท็บกับโทเทมไฟให้
ได้
เพราะว่าเพราะว่าพี่มียา wind walk แล้วอยู่มันอยู่มันต้องอยู่กับที่อะยามันอะถ้าเดินแล้วมันหมด
ลืมปั๊มไอ้ skill สาม
เหลือกี่คนวะเหลือสิบเอ็ดคนเอง
รวมสามสาม
เราเราฆ่าหนึ่งตีแล้วเราแอบนะ
อะไรวะเนี่ย
อุ้ย
เฮ้ยพี่วงมันจะบีบไปไหนอะล่าง
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ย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 คนนั้นอะนี่นี่อุ้ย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 
หรือบนอะ
อย่านะอย่านะอย่านะ
เฮ้ยพี่ผมค้าง
ultimate ยัดนะครับ
สตัน
โอ้ยสองตีสองตี
เฮ้ยเฮ้ยสองตีสองตีไอ้ปื้มไขกลับมาปื้มปื้มเพื่อนอยู่ไกลมาก
พี่เดี๋ยว ได้ได้ได้พี่กำลัง กลับไปกลับ
โอ้มันต้องตีใส่พี่มันตีใส่พี่กู wind walk ก่อนแล้ว
พี่ผมโดนยับเลยว่ะ
เดี๋ยวก่อน ยิงยิงตายเว้นตายตัวนี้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  โดดลบยิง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 นี่กูแฟดหลบ
พี่
เออ
แตก แอบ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 ไอ้ปื้มอยู่ไหนเนี่ย
พี่ผมตาย
ย้ายมันมามันมา
ตายแล้วตายแล้ว
พี่ไม่ไหวพี่ไม่ไหว
ผมตายแล้วพี่ผมโดนสี่คนลุม
พี่ไม่ไหวพี่ไม่ไหว
พี่ เออ
แม่งแบบหลายตี้จัดอ่ะ
พี่ มันสโลว์หนักมากเล้ยอะ
แม่งเอ ย เอานี่ที่สุดท้ายแล้วป่ะ
เราได้ที่สามป่ะ
อะไรวะเอาแต่เรากดดูไม่ได้แล้วนะกดดูได้ป่ะ
ที่สาม ใช่
เอ้ยทำไมโอเว่น damage หมื่นห้าเลยอ่ะ
แน่นอนคนมันเก่งอ่ะ
โอ้โหคิวไปห้าเฮียปื้มอยู่เฮียปื้มไปไหนเมื่อกี้ตอนสุดท้ายหลงอยู่คนเดียว
ผมผม
ไม่ไม่มันไปมันไปฟาดอีกตี้หนึ่งอยู่ไอ้เพิ่มอ่ะ
คือพอตอนแรกพวกพี่ไปฟาดออกผมก็ตามไปแล้วแล้วพอมีตีหลังมาพวกพี่วิ่งอ่ะผมโดนสโลว์แบบโอ้โห
กี้คือแบบสามตี้ประกบกันอะ
เออ
ใช่ตีนั่นแหละที่ฆ่าผมคือมันสโลว์หนักมากพี่
มันตันเวลอะไรวะมันจะสิบสี่กันแล้วนั่นน่ะ
สิบห้ามั้งพี่ตัน
โอ้ก็จบเพียงเท่านี้ครับได้ที่เท่าไหร่วะมันดูไงวะ
ที่สามที่สาม
สามพี่สามสาม
ผมโหดมากคอมครับยิงนักธนูยิงนักธนู
แล้วก็
อ่า
แตกทั้งตี้แตกทั้งตี้ ยิงยิงแตกพ่ายแตก
ไม่เห็นผมมองไม่เห็น
น็อตเต้
พ่ายแตกพ่าย
ฮิวก่อนฮิว